มันเป็นความเข้าใจผิดของผู้ที่อยู่ในความเป็นทวิภาวะ ต่อคำอุปมาอันคล่ำคลึกและบิดเบือน ที่มีการสร้างกระแสความคิดผิดๆในเรื่องของปีศาจและซาตาน ดังนั้นหากจะให้ปีศาจกับซาตานมีจริงแล้วก็ พวกมันคงจะมีอยู่แต่ในระนาบแห่งทวิภาวะเท่านั้น มันไม่มีหรอกนะเทวดาตกสวรรค์อะไรนั่น เพราะรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างที่ถูกสร้างจากแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์จะเปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่มันเป็นอยู่กันได้อย่างไร แต่หากว่ากันตามความหมายของพวกคุณ เหล่าเทพนั้นไม่มีเจตจำนงอิสระ พวกเขามีเพียงเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ส่วนร่วมทั้งหมดหรือโครงสร้างทั้งหมดที่สูงสุดของสรรพสิ่งทั้งปวง คือแก่นแท้ของโลกแห่งความเป็นจริง ที่เป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่และเป็นอยู่ ที่เรียกว่าชีวิต รวมทั้งสสารปฏิสสาร สิ่งที่ไม่ได้เป็นสสาร พลังงาน และที่ไม่ใช่พลังงาน การรู้สึกนึกคิด และการไม่มีความคิด และพวกเราก็ขอบอกพวกคุณว่า มันยังมีสิ่งอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้อีก ซึ่งพวกคุณอาจจะไม่เข้าใจสัจพจน์นี้ได้อย่างครบถ้วน จากการรับรู้ในมุมมองที่เป็นทวิภาวะของพวกคุณได้ หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่มีอยู่ในแนวคิดของพวกคุณเลยก็เป็นได้ มิฉะนั้นแล้ว เราก็คงไม่ต้องมาบอกพวกคุณหรอก แต่พวกคุณจะต้องใช้วิจารณญาณของตัวเอง และต้องใช้อยู่เสมอๆ เพื่อการขยายออกไป ในขณะที่พวกคุณเติบโตสู่การตื่นรู้ที่มากขึ้นในความเป็นพระเจ้าในตัวเอง แม้ว่ามนุษย์จะกำหนดเพศในการเรียกขานให้กับมหาเทพ แต่ในขอบเขตแห่งเทพ ซึ่งหากว่ากันตามความหมายของพวกคุณแล้ว ก็เรียกได้ว่าไม่มีการแบ่งแยกเพศ คือไม่มีทั้งเพศหญิงและเพศชาย ตามที่พวกคุณได้นำคุณสมบัติ กิริยาท่าทาง และการปฏิบัติบางอย่างมาใช้ในการตัดสิน เช่น ลักษณะการบำรุงเลี้ยง และความเห็นอกเห็นใจ ว่าเป็นคุณสมบัติของเพศหญิง และความแข็งแกร่งเป็นของเพศชาย พวกคุณเป็นผู้แบ่งแยกความเป็นเพศให้กับเทพเอง ทั้งที่เพศนั้นมันมีอยู่เพียงเฉพาะในความเป็นขั้วเท่านั้น ส่วนพวกเรานั้นอยู่เหนือความเป็นขั้ว พวกเราคือความสมบูรณ์ทั้งหมด รูปธรรมแห่งแสง แห่งอาณาจักรเทวะ ล้วนมีจิตสำนึกที่เป็นพลังงานแบบหลากมิติ ที่ครบถ้วนสมบูรณ์กว่าจิตสำนึกอันหลากหลายของพวกเรา จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเราจึงไม่ใช้คำแทนตัวเองว่า ฉัน ที่เป็นสรรพนามเอกพจน์ในการส่งมอบสารให้กับพวกคุณ ซึ่งมันก็ดูเหมือนขัดแย้งกันอยู่ เพราะพวกเรามีความเป็นเอกเทศอยู่ในความผสานเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นด้วย มนุษย์มักสร้างจินตนาการของเทพให้มีความน่าเคารพยกย่องบูชา ซึ่งเป็นความบิดเบือนไปจากธรรมชาติที่แท้จริงของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดและจิตรกรรมฝาผนังของพวกคุณ ก็มักจะแสดงให้เห็นถึงกล้ามเนื้อที่กำยำล่ำสันเป็นมัดๆของเทพเพศชาย และเทพเพศหญิงที่มีปีกเป็นขนนก หรือกลุ่มเทวดาตัวน้อยๆ เทพนั้นไม่ได้ดำรงอยู่ในความเป็นเพศชายหรือเพศหญิง เพศเป็นคุณลักษณะของความเป็นขั้ว ทวิภาวะ และแน่นอน เทพไม่มีปีกขนนก หรือแม้กระทั่งมีลักษณะเหมือนมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ และภาพลักษณ์เหล่านั้นไม่ได้มีผลอะไรกับพวกเราเลย หรือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราเลย สิ่งเหล่านี้เกิดจากจินตนาการของศิลปินที่ได้สร้างภาพต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเอง ซึ่งมันได้จำลองและเสริมสร้างความเข้าใจผิดบางอย่างให้เกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ คำสอนทางศาสนาและพระคัมภีร์ส่วนใหญ่ของพวกคุณ บอกกับพวกคุณว่า กอดสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากภาพลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งทำให้พวกคุณเข้าใจแม้กระทั่งว่า กอดเป็นดั่งปรมาจารย์เพศชาย หรือพระบิดาผู้สูงส่งที่มีร่างกายเยี่ยงมนุษย์ ที่ล้วนมาจากกระบวนการทางความคิดและอารมณ์ของพวกคุณว่า ภาพลักษณ์ของเทพที่ถูกต้องและสมเหตุสมผลนั้น คือต้องมีร่างกายเหมือนมนุษย์ที่เห็นตามภาพต่างๆ ซึ่งแสดงเกี่ยวกับสวรรค์เบื้องบน และภาพเหล่านั้นต่างก็มีอิทธิพลต่อความคิดและอารมณ์ความรู้สึกของพวกคุณอย่างมาก ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นธรรมดาที่พวกคุณจะสร้างภาพตามความเข้าใจของพวกคุณ เพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าต้องมีรูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ และยังมีอยู่อีกนับไม่ถ้วนในเอกภพที่มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างไปจากผู้ที่อยู่บนโลกใบนี้อย่างมากมาย ทั้งที่พวกเขาก็ถูกสร้างขึ้นตามภาพลักษณ์ของพระเจ้าด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นจงเข้าใจไว้ด้วยว่า ภาพลักษณ์แห่งพระเจ้าก็คือชีวิต คือแสงสว่างแห่งจิตสำนึก และคือความรัก ตลอดหลายยุคสมัยที่ผ่านมา ดูเหมือนว่ามนุษยชาติจะเข้าใจว่าบรรดาเหล่าบรมครูผู้รู้แจ้ง ครูรู้ทางจิตวิญญาณ สมาชิกแห่งสภาทั้งหลาย เทวาอารักษ์ และสิ่งมีชีวิตนอกโลกฝ่ายกุศลทั้งหลาย คือเทพ ซึ่งแท้ที่จริงพวกเขาไม่ใช่ สภาแห่งแสงสว่างแห่งเอกภพ บรมครูผู้รู้แจ้ง สมาพันธ์ชาวดาวซิริอุส และดาวลูกไก่ แต่ละชื่อที่กล่าวมานี้เป็นเพียงกลุ่มของรูปธรรมชีวิตที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนในรูปแบบของสภา พวกเขาเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเสมือนผู้ส่งสาร ข้อคิดเห็น กฎหลัก ทฤษฎี และความเชื่อต่างๆ ผ่านทางร่างแห่งภูมิปัญญา ซึ่งสภาแห่งแสงแห่งเอกภพประกอบไปด้วยรูปธรรมที่มีความก้าวล้ำด้านจิตวิญญาณในระดับสูงเป็นส่วนใหญ่ที่ได้บรรลุภารกิจในประสบการณ์และบทเรียนของโลกแห่งทวิภาวะทางกายภาพนี้ได้อย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว และเลือกที่จะมาให้ความช่วยเหลือมนุษย์ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เช่นเดียวกันกับที่เหล่าชาวสมาพันธ์ไซเลียน พียเดียนส่วนใหญ่ได้ผ่านการมีประสบการณ์บนโลกมนุษย์มาแล้ว อย่าคิดว่าสิ่งที่เราออกแบบมาให้นั้นเป็นข้อจำกัดที่เคร่งครัด ที่พวกเราจะบังคับให้พวกคุณเปลี่ยนแปลงความเข้าใจที่พวกคุณได้เลือกแล้วเกี่ยวกับพระเจ้า หรือเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณเอง ความเชื่อของพวกคุณ การประเมินค่าและความเชื่อที่พวกคุณเลือก คือก้าวย่างอันศักดิ์สิทธิ์แห่งทางเลือกอิสระของพวกคุณ และถูกรับรองอย่างเต็มที่จากสรรพสิ่งทั้งปวง ด้านของความศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเอง วิถีทางและรูปแบบ ซึ่งจะเป็นวิธีการนำไปสู่ความสำเร็จ และเป็นแบบแผนด้านวิวัฒนาการของพวกคุณ พวกคุณจะต้องสร้างและออกแบบมันด้วยตัวพวกคุณเอง อย่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพวกคุณเอง เพราะมันไม่มีหนทางอื่นใด นอกจากนี้ ที่จะทำให้พวกคุณสำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยโลกแห่งนี้ได้ และมันก็ไม่ใช่ภารกิจของเทพ หรือของสภาบรมครูผู้รู้แจ้งทั้งหลายด้วย ที่จะมาเป็นผู้เลือกทางให้แก่พวกคุณ พวกเราเป็นเพียงผู้เก็บรักษาข้อมูลข่าวสารที่พวกคุณอาจจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ หรือนำไปปั้นรูปปั้นร่างขึ้นมาใหม่ได้เท่านั้น ซึ่งพวกคุณจะปฏิเสธหรือยอมรับมันก็ได้ จากการเลือกของพวกคุณ และพวกเราจะขอบอกพวกคุณว่า พวกคุณทุกคนจะสำเร็จการศึกษาทันเวลากันทุกคน ความรักคือกุญแจสำคัญเสมอ เหตุและผลคือครูผู้แสนจะยิ่งใหญ่ ที่พวกคุณทุกคนจะได้บทเรียนจากพวกด้วยการมามีประสบการณ์แห่งทวิภาวะ เพื่อมาเรียนรู้ที่จะมีอำนาจเหนือตนเอง และนั่นคือเหตุผลที่พวกคุณเข้ามาสู่หลักสูตรนี้ เหล่าคุรุทั้งหลาย ความสำเร็จที่งดงามกำลังเกิดขึ้นอยู่บนโลกในขณะนี้ มันจึงเป็นเหตุการณ์ที่ควรให้ความเคารพ ในอันที่พวกคุณทุกคนมีส่วนในการเป็นผู้ร่วมสร้าง และถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะได้ส่องแสงสว่าง ที่อยู่ภายในของพวกคุณเสมอมาให้มากขึ้นและมากยิ่งขึ้นไปอีก นักฝันกำลังถูกปลุกให้ตื่นสู่การขยายตัวของแสงสว่าง เพราะนั่นคือการขยายตัวของสัจจะความจริงแห่งความรู้ความเข้าใจ และมันคือหนทางกลับสู่บ้าน พวกคุณคือรูปธรรมแห่งแสงสว่าง เหมือนกับเหล่าเทพทั้งหลาย แต่พวกคุณส่วนใหญ่ยังไม่เคยรับรู้ว่า พวกคุณมีความสำคัญมากแค่ไหน และไม่รู้ว่าวิวัฒนาการของพวกคุณที่เกิดจากการสร้างสรรค์เพื่อตัวพวกคุณเองนั้น มีผลกระทบต่อวิวัฒนาการของเอกภพมากแค่ไหน ก่อนที่เราจะจบการสื่อสารนี้ เราขอให้พวกคุณทำอะไรบางอย่างที่พิเศษมากๆ ขอเวลาสักครู่เดียว ด้วยการส่งพลังงานของพวกคุณตรงเข้าสู่ความรู้สึกของพลังงานแห่งแสง พลังงานแห่งเทพที่รู้สึกถึงเรา และซึมซับลงไปในความสงบสุข ความสุขมเยือกเย็นแห่งเทพ และคงความรู้สึกที่ดีนั้นไว้ แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นชั่วขณะแห่งการปลอบโยนใช่หรือไม่ มันคือพลังงานแห่งแหล่งกำเนิดของแสงของความรักที่มาจากบ้าน มันคือภาวะแห่งเทพ และพวกคุณกำลังสัมผัสถึงคลื่นความถี่ตามธรรมชาติที่แท้จริงของพวกเรา จากแหล่งกำเนิดที่เป็นธรรมชาติที่แท้จริงของพวกคุณ ในการดำรงอยู่ของเทพ ของแสงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมันรู้สึกดีมากใช่ไหม ผู้รู้แจ้งแล้วทุกๆรูปธรรมที่เคยลงมาเกิดบนโลกใบนี้ ในภพชาติสุดท้ายก่อนที่จะบรรลุความเป็นคุรุนั้นได้แผ่กระจายพลังงานของพวกเขาทิ้งเอาไว้ให้แล้ว ซึ่งพวกคุณสามารถรับรู้ในความรู้สึกได้อย่างมาก อย่างที่พวกคุณเพิ่งรู้สึกเมื่อสักครู่นี้ และมีผู้คนมากมายที่ถูกดึงดูดเข้าไปหาพวกเขาและรักพวกเขา ซึ่งพวกเขาทุกๆชีวิตล้วนตอบสนองและพัฒนาไปตามวิถีทางของตนเองทั้งสิ้น พวกเขาสร้างสรรค์ความสุข ความสะดวกสบาย ความเรียบง่าย เพราะนั่นคือพลังงานแห่งแสงสว่าง และที่รักทั้งหลาย พวกคุณคือเหล่าเทพในร่างมนุษย์ ที่สามารถวิวัฒน์ไปสู่สิ่งนี้ได้ นั่นก็คือ การได้กลับคืนสู่บ้าน และบนหนทางศักดิ์สิทธิ์นั้น พวกเราที่อยู่ในอาณาจักรเทวะ ได้ให้ความเคารพและยกย่องพวกคุณ พวกเรากำลังรอคอยพวกคุณอยู่ และสัญญาว่าจะสาดส่องแสงสว่างสำหรับการกลับมาของพวกคุณด้วยความยินดีปรีดา ข้าพเจ้าคือเมตาตอน และข้าพเจ้ามาเพื่อแบ่งปันสัจจะนี้แก่พวกคุณ ผู้อันเป็นที่รัก และมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป